สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ขณะนี้เรามาอยู่ที่วัดบ้านกระชายแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เวลาขณะนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าแล้วนะท่านผู้ชม หรือใกล้บ่ายหนึ่งโมงแล้วนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เรามานั่งคุยกับหลวงตานะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาฟังว่าท่านจะฝันว่าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าหลวงตาจะฝันว่าอย่างไรนะครับ มาฟังด้วยกันนะครับ
หลวงตาฝันว่า <coughs> เขาแทงทอง ก็ถ้าเป็นเลขก็จะเจ็ด เจ็ดหนึ่ง
อืม
หรือเจ็ดแปด
ครับ
มีด มีดกับมวยจักกับเจ็ด
อืม อืม
พวกกับแปดน้ำแปดเจ็ดกับแปดหนึ่งโอ้ยเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งไป อยู่ในแถวนั้นแล้วนี่
อืม
ออกวันอังคาร โอ้วันอะไรวะ ออกวันอังคาร
ฝันไม่ยาวใช่ไหมหลวงตา
ไม่ยาวหรอกฝัน
ฝันสั้นๆ
ฝันสั้นๆฝันยาวมันไม่แม่น
อืม อืม ตัวเลขหลวงตาตีเลขตัวไหนมั่งครับ
ก็ตีเป็นเจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดแปดกับเจ็ดหนึ่งเนาะ
นั่นแหละแต่แต่ยังขึ้นมันก็ทรงแค่นั้นแหละ
อืม
ก็เจ็ดสองเจ็ดสองสองอันแล้วงวดนี้
ครับ
เจ็ดสอง
เจ็ดหนึ่ง
เลข
เจ็ดสอง เจ็ดแปดใช่ไหม
ก่อน
ครับ หลวงตาท่านฝันนะท่านผู้ชมเนาะ ก็หลวงตาก็ตีตัวเลขให้ฟังเลยนะท่านผู้ชม ฝันว่าโดนแทงท้องบ่หลวงตา
ก่อน โดนแทงท้อง
อืม
วันนี้เดียวเองวันเยอะ
ครับ
มันน่านั่น
อืม
มันมันนานไม่ได้ออกงานแล้วซื้อตามตรง นี้ตัวไหน
นี่นะท่านผู้ชมหลวงตาท่านฝันเนาะ
โอ้ตัวนี้
ฝันว่าโดนแทงท้องนะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็หลวงตาก็ตีตัวเลขออกมา เป็นเลขเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หรือเจ็ดแปดนะท่านผู้ชม
อืม
ก็เก็บไปพิจารณาในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสาม นะท่านผู้ชมเนาะ
เป็นวันอะไรก็ไม่รู้นะวันอังคาร อืม
หลวงตาใครมีสูตรหวยไหมครับ
สูตรหวย
สูตรที่เขาทำหวยนะหลวงตา
หลวงตาตอนนั้น
รู้จัก
จำได้แต่มัน พอสึกไปได้ลูกได้เมียก็เลยลืมสูตรไอ้สามตัวบุรีรัมย์มันบอก
อืม อืม
แต่สูตรสองตัวนี้มันทำได้อยู่สมมติแต่มันออก มันออกอะไรอย่างงวดที่แล้วมันออกแปดสี่
อืม
แปดสี่เราก็เอาตัวท้ายมันมาตั้ง
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เราก็ ดูมันจะไปมันอยู่ในนี่แหละทุกงวดเนี่ยแต่แต่ ไปไม่ถูกทางทางนั้น
ครับ
ก็เก้าตัวมันอยู่ในนี่แหละ หกตัวเจ็ดตัวเนาะ
อืม
เก้าตัวทั้งหมด
ทำทำกี่รอบครับ
ทำรอบเดียวเนี่ยแหละ
ทำรอบเดียวใช่ไหม แล้วก็จับตัวเลขกับบหลวงตา
แต่ อย่างหนึ่งก็สมมติลำโลก แปดสี่อย่างนี้แปดสี่
อืม
ลงมาก็เก้าห้าศูนย์หกหนึ่งเจ็ด
อืม
มันหน้านั่นตัวนี้มันทำได้สองอย่างอีก
อืม ครับ
แค่นั้นแหละถ้าทำหุ้นมันทำทุก
อืม
อยู่วัดโพทุกทุกวันจะไม่ซื้อเยอะซื้อสองบาท
ครับ ครับ
สองบาท ทุกทุกแต่หวยจน อุ้ยทุกมุมสองหมื่นสามสี่หมื่นก็เคยได้แต่พอมาเป็นอันนี้
อืม
ทีนี้ไอ้ มาร่างกายเรามันไม่ พวกไอ้เครื่องในวางนี่เถอะ
อืม
มันก็มอกว่ากินมากก็ขี้มากกินมากก็ฝันมาก
ครับ
อันนี้พออันนี้มันเสื่อมปุ๊บเราจะฝันไปไม่รู้เรื่อง
อืมฝันไปเรื่อย
แต่ก่อนตัวไหนตัวนั้นแหละ
ๆครับ
อย่างฝันบาดแทงอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าถูกเลยฝันไม่เยอะ
ครับ
นอกนั้นมันมีเจ็ดเบี้ยเชียดเชียดเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง ฝันถูกอยู่แต่เราไล่ไม่ไม่ถูก
อืม
อย่างตอนอยู่นู่นที่กุดเก่า
ครับ
นู่นที่ป่า
ครับ
วันวาตาตาซาน ชื่อเกตาซาน แล้วมาเดินตามเขาเอามึงมาทำไมกูจะไป ไปโยนดินก็จะโยนดินวานปลาปลาน่ะนะ
ครับ
เออไปไปตัวไม่ไปหรอก พอแต่ เขาไปหายมาก็เอฟไปตามไปเห็นเขาจับไอ้หัวไอ้โจมแหนะ
อืม
เขาสลัดสลัดเห็นไอ้ตัวเท่านี้แหละตกลงมาตึ๊บ
ครับ
ปลาตัวใหญ่มาเลยถ้าดวงมันไม่ให้ก็มันก็ ปลากระเป็ดปลากระเป็ด
อืม
ซานกระซามมุยกระนึ่ง
ครับ อืม
ก็ไปซื้อเป็ดหนึ่งก็ สามเป็ดหนึ่งหรืออะไรนี่ก็ผิด มาเลยไปตีว่าตัวใหญ่อย่างนี้มาว่าเลยเก้าเลยซานกระซาม
อืม
ไอ้ตัวใหญ่ก็เก้าแล้วก็มุยตูก็หนึ่ง
อืม
สามเก้าหนึ่งได้สองหมื่นบาท
อืม
นั่นดวงขึ้น
ครับ
ต่อมาก็ได้เรื่อย
ดวงช่วงดวงเนาะ
กับดวง
ครับ
ดวงประกอบด้วย
อืม งวดงวดนี้หลวงตาชอบตัวไหนมั่งครับ
ยังไม่ทันชอบนะแต่แต่เจ็ดหนึ่งนี่ชอบมันอยู่
ยังไม่ทันชอบ อืม
เจ็ดหนึ่งมันเข้าข่ายอยู่
เจ็ดหนึ่งชอบอยู่ใช่ไหม
แต่ไม่รู้มันออกวันอะไรวันที่หนึ่งวันอังคารมั้ง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรา
ดูในนี้ไม่ได้บน ไม่ได้หรอกดูปฏิทิน
ครับ ครับ
วันที่หนึ่งมกราคมใช่บ่
วันที่สิบหก
โอ้สิบหกธันวา
ครับ
โอ้มาชี้ออกแล้วของมา เหลือแต่อันใหม่
อืม ครับ
คุณศักดิ์เขาให้มา
อืม
อืม
นี่นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับหลวงตาท่านชอบเลขในงวดนี้เนาะที่ท่านฝันนะท่านผู้ชม ท่านก็ตีเป็นเลขเจ็ดหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดแปดนะท่านผู้ชมเนาะ
แปด แค่นั้นแหละ
สามคู่ชุดนะท่านผู้ชมเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดแปดนะท่านผู้ชมเนาะ จะติดตามแอดมินต่อนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะไปขอ ตัวเลขกับหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะจะติดตามแอดมินไป
ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง ช่วย ยักใดยักยืนให้เขาน้อยจะได้มีชื่อมีเสียง
ครับ
แต่ก่อนว่ามันก็ไม่ค่อยพลาดแต่ได้นี่มันยังไงหรอก
จะติดตามแอดมินไปนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะจุดธูป ขอเลขกับหลวงปู่สวงอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม
ขอ ลูกมันมาวันแรกบอกมันจุด จะไม่พิมพ์ทองดูมันก็ไปจุด ตอนนั้นมันออก อะไรเนาะตัวนั้นแต่จำได้แต่ลอตเตอรี่มันถูกใบหนึ่ง มันเห็นห้าสี่ห้าสี่ โอ้แฟนเขาไปดูอีกทีเห็นเลขสองข้างหน้าเขาก็ซื้อสองสี่ห้าถูกสองใบ
ครับ
ก็ไม่พิมพ์ทอง
สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่กับหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม ที่กระท่อมของท่านนะท่านผู้ชมเนาะ ที่บ้านกระชายนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาจุดธูปขอหวยกับหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม ก็มาดูนะครับท่านผู้ชมว่าเราจะได้ตัวเลข จากหลวงปู่สวงในวันนี้ตัวอะไรนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวติดตามแอดมินมาด้วยกันนะท่านผู้ชม หากใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางแอดมินเทพณัฐกรด้วยนะท่านผู้ชมเนาะทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาขอพรกับหลวงปู่สวงที่กระท่อมของท่านที่บ้านกระชายนะท่านผู้ชม งวดที่แล้วนะทางแอดมินก็ให้ถูกนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลข เก้าสี่เก้านะท่านผู้ชมเนาะ เก้าสี่เก้าสี่เก้าสี่นะท่านผู้ชมที่ทางแอดมินให้ไปทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ก็ย้อนกลับไปดูได้นะท่านผู้ชมเนาะ ทางแอดมินก็ให้ถูกงวดที่แล้วนะท่านผู้ชมสำหรับ การขอหวยที่ กระท่อมหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมที่บ้านกระชายนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้แอดมินก็จุดธูปแล้วนะท่านผู้ชม ก็มาขอพรกับหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะในวันนี้นะท่านผู้ชม แอดมินจุดธูปไว้ตรงนั้นนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าจะเห็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวติดตามกับแอดมินนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับกับแอดมินเทพนศกรนะท่านผู้ชม ที่หมู่บ้านที่บ้านกระชายนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม ความศักดิ์สิทธิ์ความยิ่งใหญ่อลังการมีอยู่ทุกที่รวมทั้งที่นี่นะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็มาที่กระท่อม ของหลวงปู่สวงที่บ้านกระชายได้นะท่านผู้ชม เพราะว่าท่านก็ให้ตัวเลขถูกเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะรวมทั้งชาวบ้านบ้านกระชายด้วยนะท่านผู้ชม สองคนนั้นนะท่านผู้ชมที่อยู่หน้าจอโทรศัพท์ในขณะนี้นะท่านผู้ชมเข้าคุยกับแอดมินนะว่า งวดที่แล้วนะท่านผู้ชมทางบ้านกระชายนะท่านผู้ชมนะก็ให้ เข้ามาขอตัวเลขที่นี่นะท่านผู้ชม ตัวเลขเขาก็ให้ถูกนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวค่อยมาขอตัวเลขกับหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมตอนนี้แอดมิน จุดตัวเลขไว้อยู่นะท่านผู้ชมเนาะ ขอให้หลวงปู่สวงเนาะ ช่วยดลบันดาลตัวเลขในธูปของแอดมินนะท่านผู้ชม ตัวไหนออกก็ขอให้ปรากฏตัวเลขให้ด้วยนะหลวงปู่สวงเนาะ ตัวไหนไม่ออกหลวงปู่สวงก็ช่วยเขียนให้ใหม่ด้วยนะ หลวงปู่เนาะเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เรามาติดตามด้วยกันนะท่านผู้ชมนะกับหลวงปู่สวงที่นี่นะท่านผู้ชมที่บ้านกระชายนะท่านผู้ชม ที่กระท่อมของท่านนะท่านผู้ชมเนาะ หลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกับแอดมินนะท่านผู้ชมมาลุ้นตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมนะว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมนะ แอดมินถือมือถืออยู่สองเครื่องเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะถ่ายทำพร้อมกันเลยนะท่านผู้ชมสำหรับ ตัวเลขในงวดนี้นะท่านผู้ชมที่ทางแอดมินก็จุดธูปขอไว้แล้วนะท่านผู้ชม ก็มาดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะคุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม ทางช่องคนสองเลขรวมทั้งช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้แอดมินก็ถือมือถือทั้งสองเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าถ่ายทำให้ทั้งสองช่องเลยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่ เราจะเห็นในวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันนะท่านผู้ชม สาธุหลวงปู่สวง ช่วยดลจิตดลใจดลบันดาลเปิดโชคเปิดลาภ ขอให้ตัวเลข ที่อยู่บนธูปนี้ ขอให้ออกในวันที่สิบหกธันวาคมนะพ่อนะ ก็ดลบันดาลตัวไหนที่ไม่ชัดเจนตัวไหนที่ไม่ออกก็ พ่อก็ เขียนให้ใหม่ด้วยนะพ่อเนาะ เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชม แอดมินก็ถือมือถือทั้งสองเครื่องเลยนะท่านผู้ชมนะในขณะนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ ตัวเลขที่เราขอในงวดนี้ก็ขอให้ออกในวันที่สิบหก ธันวาคมสองห้าหกสามนะครับ ก็ขอให้หลวงปู่สวงเนาะ ช่วยดลบันดาลตัวเลขที่เรามองเห็นในขณะนี้ขอให้ออกวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกสามนะหลวงปู่สวงเนาะ ก็ช่วยลูกช่วยคนยากคนจนเนาะ ขอให้เขามีเงินใช้มีเงินเก็บ เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชม ดูไปพร้อมๆกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเลขในงวดนี้นะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินถ่ายทำทั้งสองเครื่องเลยนะท่านผู้ชม ก็แอดมินถือสองเครื่องถ่ายทำพร้อมกันเลยนะท่านผู้ชมนะในเวลาตอนนี้นะท่านผู้ชมทั้งทางช่อง คนส่องเลขรวมทั้งช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ คือเราจะถ่ายทำพร้อมกันไปเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยมาดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะตัวที่สามนะท่านผู้ชม ก็ขอดลบันดาลให้หลวงปู่สวงเนาะช่วยดลบันดาลให้ตัวเลข ในงวดนี้ที่เราเห็นในงวดนี้ก็ขอให้ออก ในงวดประจำวันที่สิบหกเดือนธันวาคมสองห้าหกสามนะพ่อเนาะ ตัวไหนที่ไม่ออกก็พ่อก็เปลี่ยนตัวเลขให้ลูกด้วยนะพ่อเนาะ เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ แอดมินก็รู้สึกปวดแขนนะท่านผู้ชม เพราะถือมือถือพร้อมกันสองเครื่องเลยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมนะเพราะถือมือถือสองเครื่องเลยนะท่านผู้ชม อาจจะไม่สะดวกในการถ่ายทำนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะท่านผู้ชม รอลุ้นไปด้วยกันนะท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ ตัวเลขด้านบนนะท่านผู้ชมนะที่ตรงกับเลขศูนย์จะมีตัวเลขอีก ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะท่านผู้ชมจะมีตัวเลขแทรกขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม เหมือนเป็นเลขสองนะท่านผู้ชมเนาะ มีหัวข้างบนนะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม แต่ตัวเลขมันเลือนแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ มันเลือนออกไปแล้วนะท่านผู้ชม ต้องขอประทานอภัยนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินถือมือถือทั้งสองเครื่องถ่ายทำพร้อมกันเลยนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่อยู่ตรงกับเลขศูนย์จะเป็นเลขสองนะท่านผู้ชม จะมีตัวเลขอยู่สี่ตัวนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะท่านผู้ชม เพราะตัวเลขที่แทรกขึ้นมาหลวงปู่สวงอาจจะแทรกขึ้นมาให้ก็ได้นะท่านผู้ชม ที่อยู่ติดเลขศูนย์นะท่านผู้ชมนะจะมีตัวเลขอีกหนึ่งตัวนะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขวันนี้นะท่านผู้ชมที่เรามาจุดธูปขอพร ขอตัวเลขกับหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม อยู่หน้าเลขศูนย์จะมีตัวเลขอีกหนึ่งตัวนะท่านผู้ชมมองเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม ตัวเลขจะเป็นเลขสองนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมแอดมินถือมือถือสองเครื่องเลยนะท่านผู้ชม เพื่อว่าจะได้ถ่ายทำพร้อมกันนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมตัวเลขจะมีอยู่สี่ตัวนะ อยู่เลขด้านหน้านะข้างบนนะท่านผู้ชม อยู่ติดกับเลขศูนย์นะท่านผู้ชมมองเห็นไหมตัวเลขนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นตัวเลขแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะเห็นแล้วเดี๋ยวทางแอดมินก็จะเขียนไว้ ตอนตัดต่อนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ทางช่องของเรา อย่าลืมกดติดตามให้กับทางแอดมินด้วยนะท่านผู้ชมเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงรวมทั้งช่องคนสองเลขนะครับที่เราถ่ายทำพร้อมกันเลยนะท่านผู้ชมทั้งสองเครื่องเนาะ สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ